สวัสดี
สวัสดีค่ะ
ค่ะพบกับเราสองคน
คนที่สองคน
รายการ
รายการ
ดีน่า
ดีนากาศ
ทำครัวค่ะ
กับไอด้าทำครัวค่ะ
อืมวันนี้ไอด้าก็มาทำครัวด้วยนะ วันนี้เอาเมนูอะไรคะ
แซนด์วิช
แสนอร่อยค่ะ
แสนอร่อย ค่ะ
อ่าส่วนผสมเลยค่ะ
นี่
นี่โกโก้
ก็
คั
ขัน
น
อืม
นมข้น
นมข้น
หวา
หวา
นขนมอะไรก็ได้นะคะ
น นม ขนมกล้วย
ขนมกล้วยกวน
ลูกอ
ลูก
โอ้
ม
อม
มีลูกอมด้วยนะวันนี้
นม
ขนมปั
ปั
ง
ง
ฟาร์มเฮา
เอา
อื ม
เราจะเอาขนมปังมา
หั่น
อันนี้คือยูโรคัสตาร์ดนะคะ
อ๋อยูโรคัสตาร์ดนะ
ตัดให้เป็น
หั่นกันเลย
สี่เหลี่ยม
อ๋อหั่นเป็นชิ้นก่อนนะเหมือนแซนด์วิชนะลูก
แต่มันไม่ค่อยเหมือนเลย
เหมือนแล้ว
ปลาหั่น
หนูทำอะไรล่ะหนูให้ป่าไทยหนูอ่ะหนูไปเสนอหน้าตรงนู้นสิลูก
เราว่าอันนี้เรา
ให้ป่าไทย
เอาไว้กินเล่นดีกว่ามันไม่สวย
อ้าวไม่ใช่เหรอลูก
เดี๋ยวพอฉุกเฉินค่ะอันนี้เราจะหั่นเป็นอย่างนี้ก่อน
อ๋อ อ่าให้ให้ตัวป่วนกินก่อน
เพื่อให้เป็นเกล็ดเกล็ดของ
ตัวป่วนไม่กินเหรอลูก
เกล็ดของ
เอามาสวด
ปัง
ในหน้าหนูเทเลนใส่ในนี้ด้วยนะในหน้าหนูเอานี้เทใส่ในนี้ด้วยนะ เทใส่เลยนะในหน้า
เราจะมาทำแซนด์วิชอันเล็ก
ในหน้าหนูเทใส่นี่เลยนะ
ได้ได้จ้ะ
อ๋อนี่ตัวป่วนก็ระหว่างนี้ระหว่างที่ดีน่านะตัดขนมปัง
นี่ไม่ใช่
ตัวป่วนก็เทนม
ไม่ใช่อย่างนี
เข้าใส่โกโก้คั้น
้
ไม่ใช่นะลูก
เออก็ได้ก็ได้ก็ได้ทำนั้นก็ได้
เทนมแล้วตัวป่วนเทนมแล้วนะช่วยตัวป่วนผู้ช่วยตัวป่วนเทนมแล้วพอยัง ดีน่าดูซิพอยัง
มาคลุกพอแล้วพอแล้ว
พอยังพอแล้วพอแล้วลูก
ก็มาคลุก
คุกเป็นคุกเป็นคุกเป็น
อ่ะให้ตัวป่วนคลุกอ่ะ
เดี๋ยว เดี๋ยวหนูคลุกดีกว่ามันจะปลอดภัยกว่านะ
เอาเขาออกทีวีกันอยู่มาดออกไป ออกทีวีกันอยู่ไม่เห็นเหรอ
อันนี้ก็เป็นเกล็ดเหมือนกัน นี่เอานี้ใหม่
อ้าวไม่ผ่านอีกเหรอลูก
ไม่ค่ะ
หลายแผ่นแล้วนะลูก โอ้ยเปลี่ยนอ๋อเปลี่ยนมาราดเลยราดขนมปังเลย หั่นไม่ผ่านเปลี่ยนมาราดเลย
หนูเป็นผู้ช่วย
ผู้ช่วยตัวป่วน
อ้ว หนูเป็นผู้ช่วยแล้ว ป้า แล้วก็
กรรไกรมาตัดของ ตัดข ก็มา
นะคะแล้วก็มากินกัน แล้วก็
ตกแต่งเป็นตาค่ะ
อ๋อเป็นตานะคะ
อันนี้เป็น
ไอ้ที่หั่นไว้ทำไงล่ะคะเนี่ย
ที่หั่นไว้จะเป็นเกล็ดน้ำเป็นเกล็ดค่ะ
อ๋อเป็นเกล็ด
จะทำให้ดู
แค่สามอันก็พอ
อ๋อดัดแปลงเป็นเกล็ดเลยนะตัดไม่สวยแล้วเป็นเกล็ดเลย
สามอันแค่นี้ก็พอแล้วนะ
เอาตัวป่วนค่ะเวลาจะหมดแล้วค่ะ
ค่ะค่ะ ตัด
เราก็เอาส่วนแบบนี้เป็นเท้า
โอ้เป็นเท้านะคะ
เนี่ยค่ะตัดกันแล้ว
ที่เราตัด
ลูกอมเหรอ
แล้วค่ะ
มาหยิบลูกอมให้หน่อย
ลูกหลงพื้นแล้วลูกไม่กินละ
ให้เป็นขา
อืม
เราต้องเอา นมข้นหวาน มาเหนียว
อืมเป็นขาไงหรอก
นี่ค่ะแล้วก็
เราต้องใช้ความเหนียว มันดูไม่น่าตาขี้เหร่เลยเดี๋ยวลองกินดูว่ามันจะเป็นยังไง
อ่า
แล้วก็
เอาขนมกล้วย
ขนมกล้วยแกะขนมกล้วยทำอะไรลูก
เดี๋ยวแป๊บนึงนะ
เนี่ยค่ะ
ทำอะไรคะ
มา เราว่าเราตัด ดีกว่านะ
พี่นั่นให้หนูแกะนะ
เนี่ยแกะขนมกล้วยทำอะไรลูก
เอาเป็น หั่น
หั่นต้องหั่นด้วยเหรอลูกขนมกล้วย
หั่น
หั่นระวังลูก
แต่หนูใช้กรรไกรก็ได้
เออหั่นแล้ว
ใช้กรรไกร
ขนมกล้วยใช้กี่ชิ้นลูกชิ้นเดียวเหรอ
สองชิ้น
เอาสองชิ้นที่ตัวป่วยชิ้นหนึ่ง
อีกข้างหนึ่งด้วย
อ่าเอาแล้วตัวป่วนหั่นเนี่ยตัวป่วนจะหล่นพื้นนี่เร็วเร็วเร็ว
เราใช้มีดดีกว่า
ใช้มีดดีกว่า
เพราะมันเหนียวใช้กรรไกรไม่อยู่
อืม มันอยู่นะลูก
คืออะไรเนี่ย
หนูว่ามันไม่ใช่แซนด์วิชแล้วแหละ
อืมเป็นอะไรแล้วลูกเนี่ย
มันเป็นหุ่นยนต์
หุ่นยนต์เหรอลูก
เออหุ่นยนต์ไปเลย
จบยังลูก
ช่าง
เหลืออะไรกันลูก
มือไง
โอ้โหยังขาดมืออยู่ลูก
อ้าว
โอ้โหตอนนี้เป็นแซนด์วิชแสนอร่อยเป็นหุ่นยนต์แสนอร่อยเลยเหรอลูก
เรามีขาด้วย ใช่จ้ะ
โอ้เป็นหุ่นยนต์แล้วนะลูกนะ
เราเอานมก่อนนม
อืมหมอนมมาแปะเป็นกาวเหรอลูก
นม
หนูนะหนูว่าอุตส่าห์ใส่นมข้นมาให้ เจ๋ง
เดี๋ยว เตรียมจาน
เตรียมจานนะลูกอ๋อนี่เสร็จแล้วก็จะเตรียมจาน
ยังไม่เสร็จ
นี่นะเอาจะ
ใส่นมข้นไปก่อน
โอ้โหใส่อีกแล้วลูกนะ
นี่นะ
เพราะอันนี้คือ
ข้างๆหนูผลิตภัณฑ์อะไรลูกซันสลินเหรอ
ซันสลีนค่ะช่วยผิวสว
สารสกัดจากถั่วเหลืองนะลูก
ย ค่ะ รู้ตั้งนานแล้วค่ะ
อืม หุ่นสวยเป๊ะเลยนะซันสลินอ่ะ
รู้ละ เก็บที่หนึ่งนะ
ฉันจะเดินอะไรเจ้า
เอาขามา
ฉันจะดินอะไร
ทุกคนไม่รู้ว่าเราทำอะไรกัน
ดิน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  อ่ะ ฉันจะดิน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 
ยังไม่เสร็จ
ดินดิน
ไม่เสร็จดีเหรอลูก มันมียูโรคัสตาร์ดอีกเหรอลูก
ฉันจะดินดินติงติงลิงติงติงลิงติงติงก็จะติงมาลิง
ใส่ตรงไหนลูก
แล้วหั่นสี่
ติงติง
อ่าอย่าค่อยนะอย่าค่อย
ส่วน หั่นสี่ส่วน
เอ๊ะเอ๊ะช่วยหนู
อืม
เสร็จแล้วติงมาลิงติงติง นี่น่าไม่ไปขึ้นกับหนูมั่ง
เอา เจวันนี้
ไม่ช่วยหนูนะ
ออกไป
ขอขอบคุณนะฮะโปรตีนสารสกัดจากธรรมชาติชนิดผงตราซันสลินด้วยนะฮะ
หนูจะ รอ หนูจะรอให้
สนับสนุนรายการลีนดีน่าทำครัว
หนูจะวาง
มันไม่สวยเลย แต่ว่ากินไปน่าจะอร่อยนะ
ไปไปช่วยทำปะ
เก็บ
เสร็จแล้วตีมัน
มายังคะ
เดี๋ยวมาดูกันว่าเก็บเสร็จแล้วเป็นยังไง
ค่ะไปตั้งโต๊ะเลยไหมโชว์ตั้งโต๊ะเลยตรงนู้น
ทำเหมือนเร็วๆ
อ่า อ่าค่อยเก็บลูกเอาไปตั้งโต๊ะเลยอ่า เรียบร้อยไหม และนี่คือเมนู
หุ่นยนต์แสนอร่อย เป็นแซนด์วิชก็ได้ เป็นหุ่นยนต์ก็ได้ ถ้าเกิดเราอยากจะเปลี่ยนแปลงให้มันเป็นแซนด์วิช เราเปลี่ยนได้
อืม
เอาขาแขนนี่ออก
อ๋อ
แล้วก็พับ
อ๋อก็เป็นแซนด์วิช
เปิดออกมาก็จะเป็นแซนด์วิช้
โอ นี่มันทรานส์ฟอร์เมอร์นะลูก แซนด์วิชหุ่นยนต์
สำหรับวันนี้เวลาเราหมดแล้วนะ
อ่า
เดี๋ยวเราจะไปตั้งโชว์ตรงนู้นกัน
ใช่ค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ นี่ เตรียมไว้ให้เรียบร้อย
อ่าสวัสดีลาผู้ท่านผู้ชมแล้ว
สว
สวัสัดี
สดีค่ะ
ค่ะ
ขอสมุนผู้สมุนรายการ
ผู้สนับสนุนรายการ
ซันสลีน
รายการ
ซันสลิมค่ะ
ซันสลิม ค่ะ
อ่า
รายการวันนี้เราจบลงนะคะ
ค่ะ
พร้อมกับเจ้าตัวหุ่นยนต์นี้
นี่
แฮมฟัมเมอร์เลย
เอ้ย